สวัสดีครับช่างหนึ่งครับมาต่อกันในคลิปกันนะครับวิธีซ่อมไม้ตียุงนะครับส่วนมากแบตมันจะเสียครับแบตมันเนี่ยก้อนดำนะที่ผมตัดออกมานะมันจะใช้อยู่ประมาณ4 โวลต์นะครับแต่เราใส่ถ่านตัวเนี้ยถ่าน 18650 ลิเธียมตัวเนี้ย จำเป็น 3.7 โวลต์ครับแต่ใช้แทนกันได้ครับ ลิเธียมตัวนี้เอามาจากไหนเอามาจาก power bank ที่มันเสียนะครับแกะออกมาครับจะเป็นส่วนมากจะเป็นถ่านแบบนี้ครับ เราก็มาคัดเอา ก้อนที่ดีหน่อยครับก็ออกมาใช้ครับของเหลือใช้ครับ เราก็มาเอาคัตเตอร์ขูดขั้วบวกขั้วลบครับแล้วก็บัดกรีสายไฟลงไปครับแล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับสายบวกสายลบของวงจรนะครับวิธีทำ ไม่ยากครับ ทำง่ายๆครับแต่เราต้องมีตัวบัดกรีนี่นะครับ ชุบชีวิตไม้ตียุง เอาออกมาใช้ใหม่ครับแล้วก็แบตลิเธียมนี่ก็ของเหลือใช้เหมือนกันครับ นี่แหละครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกัน เรา นำของเหลือใช้นำมาใช้ใหม่ครับ ถ้าซื้อใหม่ก็ตัวละ100-200ก็ไม่แพงมากครับแต่ ซ่อมดีกว่าครับ ไม่เสียอะไรเลยครับ ประหยัดได้ก็ประหยัดครับวิธีซ่อมง่ายๆตามสไตล์ช่างหนึ่งครับไฟแรงครับเปลี่ยนเป็นแบตตัวนี้แล้ว ทำง่ายๆสไตล์ช่างหนึ่งครับฝากกดติดตามในเพจช่างหนึ่งเขาทองไว้เลยครับช่างหนึ่งช่วยซ่อมครับคลิปนี้เขาจบเป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับไฟแรงครับ